วันที่ยากลำบากของเราได้ผ่านพ้นไปแล้วเว้ยทุกคน หลังจากที่ต้องเจอบิ๊กแมตช์ถึง 4 เกมเต็มๆครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปอร์ อาร์เซนอล แมนซิตี้ หรือว่าลิเวอร์พูลครับผม และ 4 เกมบิ๊กแมตช์นี้เราแพ้เพียงแค่เกมเดียว ต่อให้ทีมจะชนะต่อเนื่องยังไง มันก็จะอึดอัดเหมือนที่ทุกคนเห็นครับ คือแค่ 1 ลูก 2 ลูกไม่มากกว่านั้น ถ้ากองหน้าของยูไนเต็ดยังเป็นฮอยลุนและเซ็กซี่ฟอนของเราในวันนี้ครับผม ใครกดไลค์คลิปนี้ครับสำหรับใครที่กำลังตามหาความรักดีๆ ช่วงนี้น่าจะเริ่มใกล้วันหยุดกันแล้ว ถ้าออกไปเที่ยวไหนหรือไปเขาดาวปีใหม่สำหรับคนโสดขอให้เจอคนรักในช่วงเวลานั้นครับผม เจ้าบ้านเป็นฝ่ายเคลียร์ครับผม เจอกับบอลมัด โอ้โห อย่าล้อกูนะ ลงมาช่วย ลงมาช่วยครับ พื้นที่นี้ โอเคผม rotation มาแล้วบอลมัด โยกเข้าใน แล้วระวังนะ อย่าโดนนะ แล้วได้สัดกอดเลยโอ้ย ได้ปะขอทิลี่ แทงคอป เรนโดเคลื่อนแล้ว เคลื่อนแล้วคอร์สโอ้โหลึกมาก แล้วออกไปเลย โด เอสตูแล้วมาที่เรนัลโดครับเรนัลโดตัดใน หลุดไปหนึ่งแล้วได้ขวาเต็มโค้ไม่ตรงกรอบ จังหวะหลบมาสวยมากครับ แล้วซัดขวาครับบอลปิ้นสายก้อยแล้ว จะรับอะไรขนาดนั้น ยัสมุดโอ้โหลกกูจริงๆ นี่ไงหลุดเลย หลุดเลยครับยัสมุดมายัสมุดตัวไกลแล้วสวยเลยหอยรุ่นไม่ได้อีกโอ้โห ทดจะครบแล้ว โอกาสจบไม่มีเลยครับผมบอกแล้วกองหน้าสากกระเบือ แต่ครึ่งหลังนี่แหละจะเป็นครึ่งของเรา <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้น้องกวางเรนเดีย เอาดิยัสมุดไม่ได้แล้วตัดได้ไหมไทคอปสวยครับผมแล้วไปแล้วไปแล้วตรงกลางง่ายๆตรงกลางง่ายๆ ไทคอปแล้วแทงต่อจาสมุดด้วยขวา แล้วเรนันโดขอใส่เลยโอ้โหแล้วนี่ไงฮอยลุนเรียบร้อยโอ้โห จังว่าอย่างเงี้ยนะที่มึงทำกันได้ โอ้โหซันเชียสเซฟครับแล้วดูเรนันโดขึ้นไม่ได้ด้วยครับสุดท้ายเป็นฮอยลูนหม่งย้อน แล้วมีสัญญาณเปลี่ยนตัวเลยครับมาร์ควาวีลงแทนใคร แม่งให้กูดูแต่อย่างนี้ ไปแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วครับแล้วใช้ความเร็วแล้วยัดเลยโอ้โหโดนบล็อกก่อน ลาวียังไงเล่นกับจัสมุดยกสวยเลยครับผมแล้วคอร์สมาเลเอาโดไม่ถึง ไปแล้วใช้ความเร็ว นี่ไง โชว์สเต็ปไอ้เหี้ยโดของแท้ นี่ไงหลบสวยเลยแล้วหยอดไปที่เซ็กซี่เป่าเกินไปเอาได้จังหวะพักอกแล้ววันเล่ของวางลาวี ยังไม่มา ตามส่วนรับแล้วโอ้โหยูไนเต็ด โอ้ยสำลักเลยเหี้ย <coughs> โอ้ยแม่งเล่นเหมือนเทนฮากจริงๆอุ้ยซิตี้ตัดแต้มกับอาร์เซนอลครับแล้วจบด้วยสกอร์ 2-2 ตอนนี้มีคะแนนห่าง3คะแนนครับโอเค โอนาน่า19 เกม14 clean sheet และตอนนี้เข้าสู่วันเกิดของคริสโตเฟอร์เรนันโดนะครับผมในวัย 26 ปีแล้วไม่ต้องขออะไรมากครับขอแค่กดไลค์แล้วก็ Subscribe ครับผมเพื่อพาช่องของเรามุ่งสู่ 100,000 sub ไปด้วยกันรายงานบอกว่าเทนฮากไม่ประทับใจฟอร์มของเรนันโดหลังจากผลงานของเขากับยูไนเต็ดจนถึงตอนนี้ เราต้องฝึก cross บอลบ้างวะบางทีมันไปถึงสุดเส้นแล้วมันไม่ได้เปิดเลยครับ พอเปิดก็เปิดไม่ดี สับแล้วสับสับแล้วสุดเส้นแล้วยกเบาๆมาลองดูเท้าซ้ายนี่ไงสุดสุดอย่างนี้แล้วยกด้วยซ้ายโอ้โหเบามาก ไปแล้วแล้วยกด้วยซ้ายครับผม น้ำหนักเบาไปว่ะขอแรงกว่านี้หน่อย ไปแล้วแล้วยกด้วยซ้ายวันเล่ เมสันเมาส์มายืนมิดฟิลด์ตัวรุกแทนบูโน่ฟอร์มตกเหรอหรือว่าเจ็บจากการฝึกซ้อมไม่รู้อะแต่เมาส์มาอย่างนี้ไอ้เหี้ยตรงกลางจะเป็นยังไง ไม่ได้เลยวะ เมาส์แล้วยัดมาเลียดจัสมุดเลนที่ถ่ายกันคอมโอ้โหมาร์ติเนส ไปแล้วใช้ความเร็วน้อยนิดแล้วหยอดโอ้โหฉีกไม่หายอ่ะรอบนี้ใครเอ่ยซ้ายแล้วไม่ได้ครับฮอยลุนแล้วได้วอลเล่ มาร์ติเนสโดนบี้มาร์ติเนสเคลียร์ยาวๆ สวยเรนโดทันครับอุ้ยสวยคมแข็งแกร่ง โอ้โห แล้วเรนโดได้แล้วเข้าซ้ายก็ได้แล้วซ้ายเต็มโคติดเซฟครับโอ้โหได้แค่ลูกทุ่ม ดูยิงไกลแรงขึ้นนะแต่ก็ความเจ็บคมยังเหมือนเดิมครับผมแล้วโอ้โหเปิดย้อนมา เรนโดโยก ให้แล้วเป็นเมสันเมาส์ไงเมาส์เขี่ยแล้วได้จิ้มติดเซฟอีกแล้ว ถ้าจะแน่นขนาดนี้แล้วไปที่ไทยคอปเมสันเมาส์มาแล้วเรนัลโดด้วยซ้ายติดบล็อกครับ ตรงกลางเอ้ยระวังมาแล้ว ลูกแม่น แล้วได้ง้างติดเซฟ เขี่ยหน่อย สวยครับ อีกทีสวยครับแล้วเบิ้ลมา เรนโดโอ้โหจะสวนครับผม0-0ครับผมเกมกับวิลล่าในครึ่งแรก เอาดิให้ได้สวย แล้วมา เรนัลโดจับอีกทีนึงแล้วกดด้วยขวายังเป็นเซฟโอ้โห มึงเหนียวหรือกูกาก ตรงกลางแล้วไปแล้วเรนัลโด เห็นแล้วยัดไปเลยครับผมที่ทางกันคอฟทันแล้วคืนที่จัสบุตให้ที่เรนัลโดโอ้โห มึงเอาน้ำออกไม่ได้เหรอ โอ้โหแม่งแต่บอลดูดิแม่งกระดอนไปถึงนู่นอ่ะ เอาเลยพี่ไอ้ พี่ชายอู้แทงอย่างสวยแล้วบอลติดน้ำโคตรข้ามระวัง เสมอไม่ใช่ผลดีอ่ะ หาจังหวะทำประตูกันไม่ได้เลยแล้วบอลยาวก็ไม่แม่นครับแล้วเขาตัดได้ด้วย เอาแล้วได้ง้างขวาไหมระวังยังครับเขาโยกเข้าซ้ายแล้วโอเคติดบล็อกทำให้บาดเจ็บ1 นาทีแทงคอปดึงเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยเกมรุกเว้ยแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้ย อย่างนี้ก็คะแนนเท่ากับแมนซิตี้ดิถ้าเขาชนะพอมันมีน้ำอย่างเงี้ยผมสร้างความแตกต่างไม่ได้ว่ะเลี้ยงบอลไม่ได้เลย เอริงเบลฮาแลนด์ได้ Player of the Month ไปอีกแล้วเดือนที่แล้วก็เพิ่งได้เดือนนี้ได้อีกแล้ว Team of the Week สัปดาห์ล่าสุดไม่มีนักเตะจากยูไนเต็ดมุ่งมั่นกับเป้าหมายของคุณแล้วความสำเร็จจะมาถึงทันเวลา <laughs> กูก็นึกว่าโพสอะไรอ๋อสปอนเซอร์ครับผมรอบนี้เป็นสปอนเซอร์นาฬิกาครับเรนันโดแต่ช่องเรายังไม่มีสปอนเซอร์นะใครที่สนใจสามารถเข้ามาได้ครับ เอาดิเรนันโดมาโพสอย่างเงี้ยกูก็พูดอย่างเงี้ยจนกว่ากูจะได้เหมือนกัน <laughs> ไอ้เหี้ย ไหนๆช่วงหลังมันยิงแรงแล้วมันไม่เข้า ถ้าอย่างนั้น เราชิปโชว์เลย ดูนี่เรนันโดโชว์ เดี๋ยวดูดิโอ้โหขนาดฝึกยังไม่ดีแล้วแข่งมันจะดียังไงแต่เรนันโดบอกเดี๋ยวผมโชว์ย้อยๆแล้วดูครับผม พอเรนันโดมาเป็นกองหน้าผลงานของทีมจะออกมาเป็นยังไงถ้าเรนันโดเราจบสกอร์ได้ยิงประตูดีกว่า2ตัวนั้นเนี่ย กูว่าจบเลยนะเรนันโดค้ำข้างหน้าเลยครับ เราโฟกัสแค่เกมรุกดู ตอนที่เราเล่นริมเส้นเราต้องโฟกัสเกมรับด้วยไง แล้วบอลอุ้ยโอเค ไปนี่ไง แล้ว โอ้โหล้ำแต่กูชิปโชว์แม่งเลย อ้ายจังหวะมันช้าไปเพื่อน รอครับแล้วบอลยาว พักก่อนแล้วโอ้โหแล้วล้ำหน้า สองครั้งติด ยับแล้วโอ้โหไม่ทัน มันโดนบีบใกล้มากอ่ะไม่รู้จะทำยังไงเลยแล้วมาแล้วครับมาแล้วโยกเข้ามาแล้วซับตรงตัวเคลียร์ก่อน ยูไนเต็ดเริ่มกลับมาฟอร์มเดิมแล้วครับผม <laughs> ไม่ใช่ฟอร์มดีด้วยฟอร์มพี่อะไรเนี่ยแล้วเซฟสวยแล้วจบครึ่งแรกเลย ประตูมันเป็นใครวะ ไอ้เหี้ยไม่เห็นหน้าเลยโอ้แล้วกล้องจับมาหน้าตัวเป้าของยูไนเต็ดครับผมกูบอกเลยความฟิตไม่ลดเกมเนี้ยเปอร์เซ็นต์ของบอล59-41 โอกาสจบ 8-0 ขึ้นเกมไม่ได้เลยครับ เน้นของบอลยังสู้เขาไม่ได้ เน้นอะไรก่อนแล้วยัดมาอย่างนี้เรนโดให้ต่อได้ครับมาอีกแล้วเซเลมอนดวลกับเดลิก โซลันเก้พลิกหายเลยจานล้ำไม่ล้ำด้วยแล้วระวังตรงกลางได้พลิกแล้วโซลันเก้เรียบร้อยโอ้โห อย่าว่าจะสู้เลยโอกาสจบเราไม่มีเลยอ่ะ แม่งโดน pressing ไปกันไม่ได้เลย <laughs> ไม่ต่างจากเล่นปีกเลยกูเล่นปีกอิสระกว่านี้อีกดูดิ ไปแล้วไปแล้วครับ ใครอะเมสันเมาส์ อยากได้ไหม มาเห็นแล้วไปสวยไอ้หนูไอ้หนูด้วยขวาโอ้โห ไม่ได้สู้เลยเฮียเล่นอย่างนี้โอกาสจบมีครั้งเดียวเองอะ แล้วมาอีกแล้ว บอลยาวโอเค โอ้ยเล่นอะไรวะเนี่ยแล้วเลนันโดใช่ไหมเรียบร้อยครับผมโดนถอดออก โดนเพิ่มอีกลูกนึงครับแพ้สเปอร์ในรอบรอง 2-0 ยูฟ่า Team of the Year ในตำแหน่งกองหน้ามีผู้เข้าชิงอยู่ 4 คนครับผมโคดี้กักโปจูเลียนอัลวาเรสเฮนรี่เคนแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ตรงเนี้ยผมก็อยากเข้าชิงแต่สิ่งที่อยากรู้ที่สุดคือพี่โน่ไปไหน อย่าบอกผมนะว่าพี่โน่ทิ้งไปแล้วอามัดยังอยู่ครับผมแต่คนที่หายไปคือ บูโน่เฟอร์นันเดส เกมนี้ตัวลุกมีขยับครับโอ้โหยูไนเต็ดไอ้ที่ปล่อยบูโน่ไป คือเห็นผลเลยอะพอตัวลุกไม่ใช่บูโน่มันไม่มีตัวจ่ายบอลตัวแทงบอลให้ทีมอะช่วงนี้น่าเป็นช่วงที่ย่ำแย่ที่สุดเลย ไม่รู้คิดอะไรอยู่ครับเทนฮากปล่อย key man คนสำคัญออกไปแล้วมาแล้วครับผมกลับมาตำแหน่งเดิม แล้วเรนโดตัดเลยตัดแล้วยกย้อยๆไม่ถึงครับ เอาแล้วได้จุดโทษ ฮะ เป็นจังหวะคอร์สเข้ามาแล้วดู โอ้โหโดนชนครับ แล้วคนรับหน้าที่สังหารไม่ใช่เราครับเท้าซ้ายของไทยกันขอเรียบร้อย <laughs> มึงไม่มีพิธีรีตองอะไรเลยเหรอ มาถึงแม่งยิงเลย ไปแล้วครับเรนโดสวยเลยแล้วขอด้วยซ้ายถึงเสาสองแต่ไม่ได้ เล็งมานี่เล็งมานี่นี่ไงแล้วเรนันโดไม่ได้ครับ แล้วถอยกลับเลยเรนโดอุ้ยสวย รู้ได้ไหมยกที่เรนัลโดได้สะบัดโอ้ยหม่งบอลเลยเว้ย มาแล้วมาแล้ว อุ้ยแล้วโอเคอย่างนี้เก็บได้สวย หวดเต็มแขนโอเคตัวเราเจ็บ1 นาทีของบอลเลยครับของบอลเลย ไม่มีคำว่าง่ายเลยวันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทั้งในฟุตบอลถ้วยฟุตบอลลีก นี่ไง สวยเลย ยาสมุทหอยลุนหอยลุนได้ยัดแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โห แอสซิสต์ของเรนัลโด ยังไงกองหน้าก็ต้องเป็นฮอยลุนอะดูจังหวะเดียวของเรนัลโดครับแล้วหลุดเลยครับฮอยลุนแตะหนึ่งทีแล้วได้ง้างด้วยซ้าย ซาวิดครับซาวิดหลุดเส้นซาวิดยังดึงกลับโอ้โหแล้วสวยด้วย ตรงกลางอุ้ยไบลี่ไม่ใช่ครับเป็นลุกแม่นได้ซัตตี้เซฟ ดูง่ายๆก่อนกับเพื่อนเราฉีกทางพื้นที่แล้วก็ดีต่อครับฮอยลุนสวยแล้วฮอยลุนได้อีกแล้ว แล้วโคตรดีเลยไปแล้วเรนโดเข้าในแทนเข้าในแทนรออย่านะอย่าเสียนะกูค้ำให้แล้วนะ ไม่มีเพื่อนไปช่วยต้องถอยออกมาว่ะ โอ้ย กูทำกับฮอยลุนมาอย่างดีเลย เอาหน่อยครับ โยเซนโซไม่ใช่เหมือนจะเป็นมาร์คลาวีด้วยแล้วขอยาวๆเสาสองไม่มีตัวประกอบโอ้โหเกือบสภาพสนามอย่างนี้ ทำไมคนอื่นเขาไปกับบอลได้ดีจังวะยกเว้นเราเนี่ย งั้นเล่นวันทูแล้วกันจำอ้อยเฮ้ย นี่ไงแล้วเต็มโค ติดเซฟครับ ยังอยู่แล้วโอ้โหมุมเดิมแล้วโอเคครับเอสตูบิยอน ขออย่างเดียวเลยตอนนี้ขอแค่ฝนไม่ตกและน้ำไม่เป็นอย่างนี้ แล้วเข้ารอบต่อไปของ FA ครับแล้วเคลียร์สวย เรโน่ตัดได้ ไปดิ <laughs> กูอยากมาจอย โอ้จังหวะจะสวนกลับ เหมือนโดนจับทางได้อะพอจับทางได้แล้วโอ้โหกูไปไม่เป็นเลยช่วงนี้นี่ถือว่าเป็นช่วงที่แย่ที่สุดเราจะอัพตัวเองขึ้นมายังไงดีวะแต่ตอนที่ฝนมันไม่ตกน้ำมันไม่อย่างเงี้ย แล้วโอ้โห ใครก็ได้มาซื้อกูไปที Here we go ครับผมฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับรายงานบอกว่าดอร์ทมุนด์เซ็นสัญญาลาสมุดฮอยลุนไปเป็นที่เรียบร้อย